ต้นไม้ต้นนี้ข้อยสิมาจอบเบิ่งซุปีเด้อพี่น้อง ต้นนั้นข้อยไปเบิ่งมาแล้วบ่ขึ้น อันน่ะ ต้นใกล้ๆ กัน ต้นนี้กับต้นนั้นเขาเยื้องกันเนาะ ปกติต้นนั้นสิขึ้นพร้อม แต่ว่าปีนี้บ่ขึ้น มาขึ้นต้นนี้ ปีที่แล้วต้นนี้บ่ขึ้นเด้ ไปขึ้นต้นนั้น ปีนี้ต้นนี้ขึ้น บ่ขึ้นต้นนั้น เอา หมู่เจ้างงบ่พี่น้อง อ่ะ บัดทีนี้ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไมตาเกะอันน้อยข้อยเนาะ ไปพาหมู่เจ้ามาเบิ่งเห็ดก่อน Bolet orangé เป็นไดพี่น้อง ข้อยเก่งบ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งที่มีในป่า ณ ตอนนี้เด้ แทบสิบ่ได้เห็ดเลยล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวข้อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งเห็ดอีกอันหนึ่ง ด้านที่ข้อยมักคัก โอ้ย Amanite panthère ก็มีพี่น้อง หมู่เจ้ารู้จักอามานิตบ่ Amanite panthère หมู่เจ้าอย่าออกเสียงผิดเด้อ มันออกว่าปองแตก เป็นเห็ดพิษ ที่คนมักเก็บไปผิดๆ พี่น้อง อันที่เขาสับสนกับเห็ดไข่มุก ข้อยอยากจับอยู่เด้ แต่ว่าหั่นข้อยบ่มักมันปานใด เขาว่าจับได้บ่ จับได้อยู่ดอก แต่ว่าหั่นบ่อยากจับ ข้อยสิฟ้าวไปกินข้าว ข้อยสิคร้านล้างมือ ขามันขาวบ่ ขาเขานี่ขาวสวย กินบ่ได้เด้อพี่น้อง หมู่เจ้าอย่ากินเด้อ เอ้ย สวนหลาย อันนี้กินได้อยู่นี่ ไป เอาอ้อมป่าก่อน ด้านนี้ข้อยมาพ้ออันเห็ด เห็ดอันนี้ ขาลาย ขาลายดอกเหลือง แต่ว่ามันตายแล้ว ขาลายอันนี้ มันมีบ่ แต่มุมนี่เคยมีขาลายหลายคักเด้ ดอกนี้พอเอาได้อยู่นี่ ขาลายดอกนี้ เอาได้อยู่ ทากเอาบ่ได้เด้ ทากเอา เอาออกก่อน ทากอะนะ นั่นกะเฒ่าแล้ว ดอกจนว่ายุบลงไป แต่สิ่งที่ข้อยสิให้พวกเจ้าเบิ่งก็คือ นี่ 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 งามบ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่างามแล้วเด้นี่ ถ้าแม่นอันบ่ถืกกินนี่ เขาก็ยังถือว่าดอกอ่อน นี่เขาถืกกินซะหมดแล้ว เพราะว่าในป่าบ่มีเห็ดให้พวกทากกินแล้วเนาะ มันก็เลยมาอาศัยกินไมตาเกะข้อยพี่น้อง ข้อยอุตส่าห์ปลูกไว้ เป็นหยังข้อยจั่งว่ามันบ่ทันได้เฒ่า เบิ่งใต้ดอกเขา เนี่ย ใต้ดอกของเขานี่ เขาสิมีจุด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 เป็นรูๆ แม่นบ่ล่ะ อันนี้รูบ่ทันได้ขยาย นี่ก็คือเห็ดอ่อน บัดทีนี้ มาเก็บกันกับข่อยเด้อ เอามา ตั้งกล้องแม่ละเกิบ เออ ถ่าก่อนจักหน่อยนะ อึ๊บ อึ๊บ ได้แล้วพี่น้อง เสียงอาจสิดังไปจักหน่อยเด้อ แต่ว่า มา เอา ข่อยคือบ่ได้เอาแนวมาตัดบัดทีนี้ โอ้ย มันก็ลืมมาเกิด ได้มาแล้ว แนวมาตัดพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย เกิดหม่องนี้ ปีนั้นน่ะ เกิดก็เกิดหม่องนี้ ปีที่แล้วบ่เกิด หรือว่าข่อยบ่ได้มายามบ่ ข่อยก็อาจสิบ่ได้มายาม เกิดตลอดพี่น้อง โอ้ย เห็ดข่อยคือมาอั่น เฒ่าคักเฒ่าแน่แท้ล่ะ เอาไว้ถิ่มก่อน เห็ดเฒ่า โอ้ย ไป เอา ตัดไมตาเกะ เอา ตัดเห็ดอันนี้ก่อน ขาลาย เลื่อน อันนี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลกับสีแดง เหลือสีเหลือง มันบ่ฮ้อน มันก็เลยบ่มีสีเหลือง อ๋อ เอ้า คือแข็งคักแท้ละเสือ มาเกาะต้นไม้ดีแท้ ป๊าด ดอกเขาบอกว่าแข็งดีดี ฐานดอกน้ำบ่หลายนำ ฐานดอกถือว่าแห้ง แห้งน่ากิน โอ้ย หอม บ่เฒ่าเด้พี่น้อง นี่ ดอกบ่เฒ่า แค่ว่าถืกกินซื่อๆ มันก็เลยบ่งาม นั่น เห็นบ่น่ะ ตอนข่อยตัดนี่ เสียงกรุบกรุบกรอบกรอบอยู่ ข้อยสิตัดให้มึง เห็นนะ เห็นนะ แข็งเลย ดอกเนี่ย ข้อยสิเหลือไว้หลายๆ เพราะว่ามันแซ่บ เบิ่งจากลักษณะแล้วเนี่ย ดอกคือสมบูรณ์ เสียแค่ว่าถืกกิน ถืกทากกิน สูนให้ทาก ก็คือบ่โทษสูดอก สูบ่มีแนวกินในป่า เออ ดีแล้วที่มึงเข้าใจกูก็ พุ้นนะ พุ้นนะ ว้าว ว้าว เบิ่งแหน่ เกือบบ่ใหญ่ เกือบบ่ใหญ่แล้ว มันมีอันด้านหนึ่งสิเป็นแบบเหลืองๆ บ่สมบูรณ์ น่าสิถืกอันลิ้นทาก <laughs> ทากเลียพี่น้อง ก็สิขอกินแหน่เด้อ สินะ มันแซ่บเด้ ไมตาเกะนั่นน่ะ ถ้าแม่นหมู่เจ้าเคยกินคือข้อย หมู่เจ้าสิติดใจ หมู่เจ้าสิฝันเห็นแต่มันแล้วก็แบบ โอ้ อยากมาเก็บแต่ไมตาเกะแท้ จั่งซี้นะ สิคิดฮอด อยากฮอดปีหน้าไวๆ อยากฮอดแบบว่าฮอดไมตาเกะ ฮอดยามไมตาเกะแล้วข้อยก็สิแล่นตามต้นไม้ต้นนั่นต้นนี้ เพราะว่าการเก็บไมตาเกะนี่หมู่เจ้าต้องอาศัยความจำเด้อพี่น้อง ไปพ้อต้นใดนี่ ห้ามเลย ห้ามลืม ห้ามลืมต้น เมื่อกี้ข้อยย่างเข้าไปทางในข้อยก็ลืม ว่าข้อยไปพ้อไว้ต้นใด ที่ข้อยพ้ออันพุ่มใหญ่ๆ สามพุ่มนะ ข้อยลืมพี่น้อง ข้อยอันบอกหมู่เจ้าว่าหมู่เจ้าอย่าลืมเด้อ เพราะมันสิเป็นคือข้อย ข้อยอันมีอันนี้พร้อมเด้ นี่นะ เห็ดไอ้โปลีอองชูบ่ โปลีปอกชูบ่ คือข้อยจำคล้ายๆ มันมีคำว่าอันฟลู ชูเฟลอนี่แหละ หรือสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นี่ เนี่ย เห็ดยังแข็งๆ อยู่ไหม แต่ว่าหั้นเขาสิค่อนข้างสิบอบบาง มันคือเห็ดหูหนูขาว มีคำว่าชู อยู่ในภาษาฝรั่งเศส เดี๋ยวข้อยสิไปค้นชื่ออีกเทื่อนึง ที่แปลออกมาแล้วเป็นว่าเห็ดดอกกะหล่ำมันไหม ชู ชูนี่แหละ เพราะละข้อยเบิ่งไกลๆ ข้อยนึกว่าโปลีปอกอองเบล ข้อยนึกว่าโปลี เพราะว่าอองเบลมันสิออกช่วงเดือนมิถุนา อาเจินออกคือมีนา เมษา พฤษภา พฤษภา มิถุนาล่ะ อองเบลออก ไปเก็บไว้นำมันไมตาเกะนี่เด้อพี่น้อง เออ เก็บไว้โลดกบนะ คือบ่ว่ามึงดอก อันสิบ่าย 2 แล้วข้อยสิไปต้มมาม่ากินอยู่แถวสระน้ำ ไปเฮา ไป ไปเฮาพี่น้อง ย่างมา เจ้าย่างได้บ่ล่ะ มื้อเจ้าหนักเห็ดคือข้อยบ่พี่น้อง แต่บ่ค่อยหนักละ มื้อนี้บ่ค่อยได้เห็ดปานใด ย่างอ้อม พากูย่างอ้อมนะกบ เออ โอ๊ย เกือบไปลืมกระเป๋า หม่องข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งข้างใน หม่องด้านในนี่ อันเป็นหม่องเดิ่นเห็ดข้อยเด้ เป็นหยังข้อยจั่งเอิ้นว่าเดิ่นเห็ดข้อย เพราะว่าข้อยสังเกตว่าบ่ค่อยมีคนเข้ามาแถวนี้ปานใด แต่ว่านอกจากสิเป็นนายพรานฝรั่งสิมา เขาสิมาเอานำเดิ่น มันสิเป็นเดิ่นแบบว่าเห็ดเกิดดีดี ข้อยก็แปลกใจคือกันน่ะ ข้างในมีอันต้นไม้ต้นใหญ่อยู่เด้ แต่ข้อยคิดว่ามันน่าสิบ่มีไมตาเกะ อันกบคือบ่เอาเชื้อต้นนั้นมาถูใส่ต้นนี้เนี่ย เออ ความคิดดีแท้ล่ะ เอา โอเค มีหยังบ่อนในน้ำบ่ เป็นตาย่างเบิ่งจักหน่อยแท้ล่ะพี่น้อง หาได้เห็ดแปลกๆ แม่นเด้อพี่น้อง สิ่งที่บ่เคยพ้อก็อาจสิพ้อซี้นะ ข้างสระนะ หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ มันบ่ค่อยมีหยังแล้วเด้ ตามพื้นตามหยังน่ะ หมดแล้ว เกาลงเกาลัดนี่ก็เหี่ยแล้วก็หายไปแล้ว มันบ่ทันสัตว์ดอก สัตว์เขาเอาไปกินหมดแล้ว หมู่เจ้าว่าข้อยสิได้ไมตาเกะด้านในบ่พี่น้อง หมู่เจ้าว่าข้อยสิดวงดีบ่ ย่างมาเบิ่งซื่อๆ นั่นล่ะ เขาบ่มีเวียกเฮ็ด เอ้า คือปึกแท้เกิบ คือบ่ไปอันนี้นำผัวมึง เฮ็ดคลิปซ่อยผัวมึง ว่าอันนั้นลาวยากโพดผัวข้อย เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปแบบพิสดาร เดือนละคลิป ปานว่าอันเฮ็ดหนังฮอลลีวูดพี่น้อง ผัวข้อย เอา คือนานได้เห็ดแท้ล่ะ นั่นๆๆๆ เห็ดดอกหนึ่งอะนะ ดอกหนึ่งพะนะ ผู้เขียวคือบ่นะ ข้อยเห็นนั่นต้นไม้ต้นใหญ่มันน่าสนใจดี ข้อยเลยย่างเข้ามาเบิ่ง หาข้อยพ้ออันเห็ดอยู่ใต้ต้นไม้นำหมู่นี้พี่น้อง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้ล่ะ เออ บ่แม่น บ่แม่นแนวกินได้